ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครูผู้สอน ดิฉัน นางสาวดรุณี โยธะชัย ตำแหน่งครูโรงเรียนบ้านหนองบัว ปฏิบัติงานสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่สาม ซึ่งมีนักเรียนทั้งหมด สิบสี่ คน สอนทั้งหมด ยี่สิบห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานพิเศษที่ได้รับมอบหมาย ดิฉันได้รับมอบหมายให้เป็นเจ้าหน้าที่อาหารกลางวันของโรงเรียน ซึ่งมีหน้าที่จัดทำเมนูอาหารให้กับเด็กนักเรียนในระดับชั้นอนุบาลสองจนถึงนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม และจัดทำในระบบไทยสคูลลันช์ องค์ประกอบที่หนึ่ง การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผล การปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านการจัดการเรียนรู้ จัดทำหลักสูตรสถานศึกษาปฐมวัย ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับความต้องการและความสนใจของเด็กๆ โดยมีการวิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐาน สภาพที่พึงประสงค์ และตัวบ่งชี้ เพื่อนำไปกำหนดหน่วยการจัดการประสบการณ์ การจัดการเรียนรู้ โดยการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เน้นให้เด็กปฐมวัยได้เรียนรู้โดยการปฏิบัติจริง ใช้สื่อที่หลากหลาย และเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ มีทักษะ มีคุณลักษณะประจำวิชา คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะที่สำคัญตามหลักสูตร โดยมีการประยุกต์ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ผู้เรียนและท้องถิ่น การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เน้นให้เด็กปฐมวัยได้เรียนรู้โดยการปฏิบัติจริง ใช้สื่อการเรียนรู้ที่หลากหลาย เด็กๆสามารถออกแบบหน่วยการเรียนรู้ของตนเองได้ สามารถอธิบายผลงานของตนเองให้เพื่อนๆฟังได้ มีการจัดทำสื่อและพัฒนาสื่อทุกหน่วยการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ให้สอดคล้องกับพัฒนาการและความสนใจของเด็ก ประเมินพัฒนาการของเด็กปฐมวัยอย่างต่อเนื่อง โดยเราจะประเมินจากสภาพจริง ใช้วิธีที่หลากหลาย เช่น การประเมินจากการตรวจผลงาน การสอบถาม การสัมภาษณ์ และประเมินจากการจัดกิจวัตรประจำวันของเด็กๆในแต่ละวัน และเราจะเปิดโอกาสให้ผู้ปกครองได้เข้ามามีส่วนร่วมในการประเมินพัฒนาการของเด็กๆด้วย มีการวิเคราะห์ข้อมูลเด็กเป็นรายบุคคล และวิเคราะห์ผลจากการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ หรือพัฒนารูปแบบแนวทางการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ที่เหมาะสม เพื่อใช้แก้ไขปัญหาหรือพัฒนาการการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อคุณภาพของเด็กปฐมวัย มีการจัดบรรยากาศในชั้นเรียนที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีความปลอดภัยและให้เด็กได้เรียนรู้อย่างมีความสุข และในห้องเรียนจะมีการจัดมุมประสบการณ์อย่างน้อย ห้า มุม เช่น มุมหนังสือ มุมบล็อก มุมบทบาทสมมุติ มุมดนตรี มุมศิลปะ ซึ่งเป็นมุมที่เด็กๆชอบมากที่สุดก็คือมุมบล็อก และก็มุมบทบาทสมมุติ ส่งเสริมเด็กที่มีคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่ดีงามของผู้เรียน ตามคุณลักษณะที่พึงประสงค์ มีความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคม ด้านที่สอง ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ ดิฉันได้จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนให้เป็นปัจจุบันเพื่อใช้ในการส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้ และพัฒนาคุณภาพของผู้เรียนให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในชั้นเรียน เช่น การจัดทำข้อมูลวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล ทะเบียนแสดงผลการเรียนของเด็กๆแต่ละคน เป็นต้น ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ดิฉันได้มีการประสานพูดคุยกับผู้ปกครองที่มารับส่งเด็กทุกวัน และได้ออกเยี่ยมบ้านเด็กในห้องเรียนของตัวเองครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคน การปฏิบัติงานวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา ดิฉันดำเนินการตามคำสั่งที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชาเต็มกำลังความสามารถ และดำเนินการตามนโยบายของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และปฏิบัติภารกิจของสถานศึกษา เป็นส่วนหนึ่งของโรงเรียนในการจัดการศึกษา สอดคล้องตามนโยบายทิศทางการจัดการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต การประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่ายในการจัดกิจกรรมต่างๆภายในโรงเรียน ด้านที่สาม ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ดิฉันได้มีการพัฒนาตนเองตามแผนอยู่เสมอ มีการนำความรู้ความสามารถที่ได้จากการพัฒนาตนเอง มาพัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน และมีการสร้างองค์ความรู้ใหม่ที่ได้จากการพัฒนาตนเอง และปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในการพัฒนาตนเองในรูปแบบออนไลน์ฉันได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างเพื่อนร่วมวิชาชีพ ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา ทั้งในรูปแบบเครือข่ายทางวิชาการหรือชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ผ่านทางสื่อสังคมออนไลน์ เช่น แอปพลิเคชัน ไลน์ หรือ เฟซบุ๊ก เป็นต้น และได้เข้าร่วมกลุ่มเครือข่ายทางวิชาชีพ หรือกลุ่มพัฒนาวิชาชีพ เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ในการปฏิบัติงานทางด้านภาระการสอนและภาระงานอื่นๆ ที่ได้รับมอบหมาย การนำความรู้ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ ดิฉันได้นำความรู้ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และการพัฒนานวัตกรรม เพื่อการจัดการเรียนรู้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ผู้เรียน และเพื่อเป็นการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง องค์ประกอบที่สอง การมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ความสำเร็จของงานที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา ดิฉันดำเนินการตามคำสั่งที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา เต็มกำลังความสามารถ และดำเนินการตามนโยบายของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และปฏิบัติภารกิจของสถานศึกษา เป็นส่วนหนึ่งของโรงเรียนในการจัดการศึกษา สอดคล้องตามนโยบายทิศทางการจัดการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตหนึ่ง องค์ประกอบที่สาม การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ดิฉันยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศชาติได้แก่ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ และต่อผู้ที่เกี่ยวข้อง กล้าคิดตัดสินใจ กล้าแสดงออก และกระทำในสิ่งที่ถูกต้อง ชอบธรรม มีจิตสาธารณะ มุ่งผลประโยชน์ส่วนรวม มุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ เพื่อสัมฤทธิ์ผลของงานโดยคำนึงถึงคุณภาพการศึกษาเป็นสำคัญ ดำรงตำแหน่งเป็นแบบอย่างที่ดี ยึดมั่นและปฏิบัติตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ มีวินัยและรักษาวินัยตลอดจนรักษาภาพลักษณ์ของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา เคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ คำนึงถึงสิทธิและยอมรับในความแตกต่างระหว่างบุคคล ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านเป็นอย่างสูง มา ณ โอกาสนี้ ขอบคุณค่ะ